သိၣ်အၣ်သး ทุเรียน အိၣ်လၢက့ၤအိၣ်လၢကိလၢဘၣ် ကခါဒၣ်လီၤသးကမအၣ် လဲၤန့ၢ်လၢဖးလီၤ အယိလၢဖးလကးလၢ ခ့ဖးလကးလၢ သးဖးယၤဟီ
อะไร อยากรู้ว่า
จีน่า จีน่า အၣ်ทุเรียน အိၣ်ဆၢဘၣ်
อยากจะไปอ่ะ
ทุเรียนอุ่นๆ ไหมครับอ่ะ
အၣ်အိၣ်ဆံ
จะใช่ยา
คลานคูเด้อ นี่ในแผงแค่เนาะ ไหน
อะไร
โอ้ เปลือกมันบางเนาะพ่อเนาะ
มันไม่เปลือกบาง
เออนะ เปลือกบางบางอ่ะ โอ้โห ทุเรียนที่พ่ออยากกิน
ไม่ใช่ที่หนูอยากกินคนเดียว
เขาเรียกว่าอะไรนะ
เปลือกบางๆ เนี่ย
เออ ไหนดูสิ
ดูดิ
เนาะ
แค่นี้เอง
ไหนไหนไหน
เนี่ย แค่ปลายเล็บ
เออ ทุเรียนนี้เราได้มาโลเท่าไหร่นะ
150
150 บาทนะคะ เปลือกบางบาง
วันนี้
เปลือกนิดเดียว
วันนี้ทุเรียนแขนเนี่ย แขนอ่ะ นี่ มันแข็งมากน่ะแหละ
แกะไม่ได้เหรอ
คงไม่ได้กินทุเรียนแล้วมั้ง
จีน่าชอบกินทุเรียนไหมคะ ชอบเหรอ ไม่ดีนะคะ ทุเรียนเนี่ยอย่าชอบ ชอบทุเรียนแล้วไม่ดีเลย เพราะว่ามันเป็นของแพง อย่ากินของแพงเด็ดขาดเลยนะ
ไม่ได้ แต่แม่ก็ห้ามกินทุเรียน
แม่กิน
ลูกอาทิตย์เดียวได้
นานที
โอเคนะ
แม่ก็ห้ามกินเด็ดขาด
เออ อันนี้ลูกเดียวอยู่นะ เออเนาะ ได้เยอะอยู่นะเนี่ย นี่ไงดูสิเนี่ย โลละ 150 เราไปเจอโลละ 140 เราไม่ซื้อ ตัดสินใจว่าจะไม่กินไง เพราะว่าเราจะบอกว่าจะกินปีละครั้ง ผ่านไปอีกร้าน กลิ่นมันอะไรคะพ่อ เย้ายวนใจก็เลยตัดสินใจ
ขนุน
เดินเข้าไปซื้อเฉยเลย
หอมค่ะ
คำพูดที่ว่าปีละครั้งไม่มีอยู่จริง
ไม่มีกลิ่นเลยค่ะ
เออ ไม่มีกลิ่นเลยนะ แล้วหนูได้กลิ่นอะไรคะ
ทุเรียนค่ะ
อ๋อ
หอม
เออนะ เปลือกมันบางเนาะพ่อนะ
หอม
ว้าว โอ้โห ส่วนแต่ทุเรียน โอกองอาจจะบลาพายอะหรอ เลยใจพานแต่ละเนาะ หน้าดาเทียอันหน้าเนาะ <laughs> เอ๊ะ โอเคนะ ถือว่าโอเคนะพ่อ
ครับ
ลูกเล็กแต่ว่ามันมีทุกพูอ่ะ แล้วก็พูมันก็ใหญ่ด้วยนะ พูหนึ่งก็ใหญ่ด้วยนะ อือหือ ว้าว โอ้โห
ถ่ายอยู่เหรอ
เออ <laughs> ก็เก็บไว้เป็นที่ระลึกไง
ว้าว
ว้าว บ๊ายบายหน่อยค่ะ บ๊ายบายหน่อย
บ๊ายบายไม่ได้
เออ
ไอ้ไม่ไปได้
โอเค ขอจบวิดีโอเพียงเท่านี้นะคะ บาย